ก็ผมกลับมาแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นกิจกรรมนี่นี่พี่เอกพี่เอกชื่อพี่เอกนะครับ นี่ แพ็คพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์นะครับ อ่า ผมมี ผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด สองพันแปดร้อยสี่สิบสาม เพชรนะฮะ แล้วก็มีตั๋วดำอีก ยี่สิบเอ็ด ใบ
Wow.
มาดูกันว่า วันนี้ผมจะหมดไปกี่เพชร หรือว่าจะ ยี่สิบ ใบนี้ออกเลยหรือเปล่าหรือยังไง อ่าเดี๋ยวไปดูของรางวัลว่าครับมีอะไรบ้าง นี่ชุดพี่เอกนะครับ นี่นะนี่สวยนะ กางเกงกางเกงบ็อกเซอร์แบบมีมีหางนกอ้วนนะดู เออเท่ดีเท่ดีเจ๋วเจ๋วแล้วก็ฟาร์มาสนะครับ คาตานะคาตานะก็สวย แล้วก็กินรถนะครับ กินนกนกแดงนกแดง <laughs> อะไรอะรถนกแดงแซงทางโค้ง อืมงั้นเริ่มสุ่มกันเลย เสียงครั้งแรก อึ๊บอึ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกลือเกลือแน่นอน หึ อะไรอ่ะ ว้าย ไปสอง ว้ายเกลือจริงๆอันที่สาม อือหือสี่ หึ อะไร ว้ายมาทำไมเนี่ยถูกต้อง อันที่ห้า อือหือหก เจ็ด สุดยอดไปเลยอะไรเอ่ย เฮ้ยได้ skin รถโอเค อ่าอันที่เจ็ด อือหือแปด สุดยอดไปเลยอะไร อันที่เก้า สุดยอดไปเลยอีกแล้ว โอ้ทำไมเนี่ย อันที่สิบ สุดยอดไปเลยอีกแล้ว โอ้โหคนเดิมเลย ครั้งที่สิบเอ็ด อืมครบยังวะ เดี๋ยวดูก่อนว่าครบยังสิบกว่าโทเค็น สิบเอ็ดโทเค็นอ่ะ ครั้งที่สิบเอ็ดอ่ะ โอเคครบละ ก็ อืมผมบอกเลยนะว่าเกลือแม่ก็เดี๋ยวผมแลกชีวิตไปเลยแล้วกัน สุดยอดไปเลย คุณได้แพ็คพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์นะครับเย่เย่เย่ เค็มปีเลย อืมก็โดนไปประมาณสัก เดี๋ยวผมขึ้นมาให้ดูตรงนี้แล้วกันนะครับว่าโดนไปเท่าไหร่ โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวผมไป เปลี่ยนชุดแป๊บนึงเดี๋ยวมา อ่ะนี่ครับนี่ครับเป็นไงครับเท่ไหมผมว่าเออเท่นะผมชอบเออตรงกางเกงอ่ะกางเกงกับรองเท้าผมชอบมากเลย อันนี้คือท่าเขา นี่ <laughs> ยังปั่นเลย อืมแล้วก็มีอีกท่าหนึ่งท่านี้ท่าหัวเราะ เฮ้ยข้างหลังมันมีเหมือนปีกไอ้นี่ด้วยนะปีกนกปีกอะไรอะปีกนกอ้วนไม่รู้ปีกอะไรอะผมไม่แน่ใจมันเป็นปีกลุงๆนะเฮ้ยมีเอฟเฟกต์ อืมก็ใช้ได้นะงั้น <coughs> งั้นเดี๋ยวผมไป เล่นให้ดูใน rank นะครับเดี๋ยวผมสุ่มทีมไป โอเคไป let's go ไปกัน มาแล้วครับ <laughs> ปีกอะไรก็ไม่รู้ข้างหลังดูดิเท่เหรอรู้ไหวปะนะ เดี๋ยวรอดูกันไม่รู้เพื่อนเพื่อนก็แบกไปแล้วกันนะ ผมไม่แบกแน่นอน นี่ครับเป็นไงครับทุกคน สวยปะ สวยนะผมว่ามีเอฟเฟกต์แดงๆด้วยตรงตรงช่วงท้องช่วงอะไรนี้ช่วงเอวอะ ดูดิ มีนกอ้วนอยู่บนหัวมีหน้ากากหน้ากากก็สวย ข้างหลังก็จะมีปีกเหมือนสีรุ้งๆกางเกงบ็อกเซอร์ ยังปั่นเลย ไปกันดีกว่าทุกคนเราไปเล่นกันดีกว่าไม่รู้พี่เอกจะเอาแชมป์ได้หรือเปล่านะพี่ผมไม่ได้ใจนะฮะ เออเสียงมันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะผมไม่สบายนะครับ ตอนนี้ผมไม่สบายอยู่ก็ขออภัยด้วยนะฮะ เสียงจะแปลกๆนิดนึง ตด อุ้ยใครตดอ่ะ นี่ใครตด มาตามมาเพื่อน ผมไม่แบกนะครับ ชีวิตใครชีวิตมันนะฮะผมไม่สนใจเลย ผมเคเลยกล้ามพี่เอกใส่บ็อกเซอร์ หนาวไหมพี่ช่วงนี้มันหน้าหนาวนะนี่จะใส่บ็อกเซอร์อีกเหรอเออแล้วก็เนี่ยไอวอลเออผมลืมรีวิวไอวอลดูดูเห็นปะ ไอวอลดิเห็นปะอ้าว เฮียระเบิดตอนหน้าตากูเลย <laughs> ช่วยเออไม่รีวิวได้เออก็บอกกันดีๆไม่รีวิวก็ได้
ไปที่คลังแสง
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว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  ลูกไฟมาอะไรกัน ลุ่มล่วง ล่วงไอ้หนู ไปไหมเดี๋ยว ยืนทำอะไรฮะทำอะไร เห็นนะ ล่วง หึ ล่วง เอ้ยเอ้ยเจอละ ล่วง ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนบ้าง เฮ้ย อ๋อโดนโดนเฮ้ย เฮ้ยขวาอุ้ยอุ้ยข้างบน จุดได้เพื่อนจุดได้แล้ว ตรงไหนวะอ๋อฝั่งนู้น โอ้โหเดี๋ยวเขาดูหน่อย อ๋ออยู่ข้างบนนี่เลยแม่งโอ้โหไม่เห็นอ่ะเพื่อนสู้ๆนะ ซ้ายซ้ายซ้ายมันอยู่ซ้ายอ่ะเรียบร้อยเพื่อนกูเอื้อเอื้อเรียบร้อยที่สามละ โอเค ขึ้น แดงสามดาวนะสี่คิวโอเค ก็เป็นไงบ้างครับ เท่ไหมก็ผมว่าเท่นะ ผมชอบนะชุดเนี้ยผมชอบผมชอบที่ถ้าถ้าถามว่าผมชอบตรงไหนมากที่สุดก็น่าจะเป็นกางเกงแล้วก็รองเท้านะครับรองเท้านกนกอ้วนน่ารักมากเลยผมชอบ <laughs> แล้วก็ท่าเท่มาก <laughs> ก็คลิปก็จบแล้วนะฮะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมต้องไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะครับทุกคน See you again next day อย่าลืมไปร้อนในนะ เจอปืน บ๊ายบาย สวัสดีครับ